สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ้าของอู่พูดแล้วหลังมีภาพหลุดแซนแอบถ่ายแตงโมทำโป๊ะแตกเรื่องเรือจากกรณีที่ก่อนหน้านี้แซนวิสาพัฒน์ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตนได้เห็นภาพแตงโมยืนหันหลังบนเรือที่ถูกแชร์ลงในทวิตเตอร์แล้วโดยภาพดังกล่าวตนเป็นคนถ่ายเองเพราะเห็นว่าสวยดีก็เลยถ่ายไว้พร้อมกันนี้แซนยังยืนยันคำเดิมแตงโมฉี่ท้ายเรือจริงก่อนหน้านี้ได้มีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีเรือสองลำหรือไม่ซึ่งอันนี้พอมาย้อนดูเรือลำที่แซนถ่ายรูปแตงโมชาวเน็ตกลับรู้สึกว่าเหมือนคนละลำกับที่ตำรวจนำไปพิสูจน์ก่อนหน้านี้หรือไม่แต่เรื่องนี้จะเท็จจริงอย่างไรคงต้องรอพิสูจน์อีกครั้งนอกจากนี้เจ้าของอู่เรือ NBC ยังพูดถึงคดีแตงโมว่าที่แซนมีการนำภาพดังกล่าวออกมาเปิดเผยในตอนช่วงเวลาที่ใกล้จะมีการสรุปสำนวนส่วนตัวมองว่าอาจจะมีบุคคลบางคนหรือคนที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้อาจจะไม่อยากให้เรื่องคดีจบหรือเงียบไปจึงมีการเผยแพร่ภาพดังกล่าวมาเพื่อให้มีการตีความเพิ่มส่วนกรณีที่เพจ Facebook มีการนำภาพไปเทียบเคียงกับเรือโดยเฉพาะเรือที่เจ้าหน้าที่ได้มีการบันทึกภาพเอาไว้หลังจากที่มีการตรวจยึดเทียบกับภาพเรือที่แซนมีการถ่ายแผ่นหลังของแตงโมจากภาพดังกล่าวค่อนข้างที่จะแยกยากว่าเป็นเรือลำเดียวกันหรือไม่เพราะเนื่องจากเฟรมภาพค่อนข้างแคบเมื่อทีมข่าวมีการส่งภาพเต็มที่แซนถ่ายให้ดูจึงสามารถยืนยันได้ชัดเจนว่าเป็นเรือลำเดียวกันสังเกตจากบอดี้ของเรือโดยเฉพาะเบาะสีน้ำตาลที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเรือลำดังกล่าวเพราะเรือลำอื่นไม่ได้มีการคุมโทนและไม่ได้มีการใช้เบาะสีน้ำตาลอีกทั้งยังมีช่องชาร์จแบตสีดำฝั่งซ้ายโดยช่องดังกล่าวจะเป็นลักษณะคล้ายกรอบโครเมียมก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับเรือลำดังกล่าวอีกเช่นเดียวกันส่วนตำแหน่งที่แตงโมยืนอยู่ก็เป็นบริเวณประตูทางเข้าห้องน้ำสีขาวซึ่งอยู่บริเวณใต้ด้านหน้าของเรือท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ